ความคืบหน้าอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เรายังคงเกาะติดกันคือเหตุป่วนในพื้นที่ 7 จังหวัดภาคใต้ค่ะไม่รู้ว่าจะเรียกว่าความคืบหน้าดีหรือเปล่าคุณวีระชัยเพราะว่า
ครับผม
วันนี้ศาลทหารได้อนุมัติให้ฝากขังผู้ต้องหาทั้ง 15 คนในคดีนี้แล้วคือเดิมทีมีอยู่ 17 แต่ว่า
ใช่ครับ
2 คนพยานหลักฐานโยงไปไม่ถึงนะคะโดยได้รับการปล่อยตัวไปก่อนแต่มีข้อมูลจากฝั่งตำรวจที่ออกมาดูเหมือนจะขัดแย้งกันบอกว่าผู้ต้องหากลุ่มนี้ไม่ได้ไปเกี่ยวโยงกับการก่อเหตุระเบิด
ครับโดยครั้งนี้นะครับบอกแค่เพียงว่าทั้ง
ค่ะ
15 คนที่มีการจับกุมยังไม่รวม 2 คนที่ปล่อยตัวออกไปนะครับทั้งหมดนี้เป็นสมาชิกของพรรคร่วมปฏิวัติประชาธิปไตยหรือว่านปป.ตามที่เป็นข่าวมาก่อนหน้านี้ด้วยนะครับแล้วก็ถูกแจ้งข้อหาขัดคำสั่งคสช.ฐานที่มั่วสุมกันเกิน 5 คนแล้วก็ข้อหาอ้างยี่ด้วยครับก็ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องที่หลายคนสันนิษฐานไว้ก่อนหน้านี้เกี่ยวกับเหตุระเบิดที่ 7 จังหวัดภาคใต้ครับโดยผู้ต้องหาแต่ละคนคือเขาพอไปสำรวจอายุมาเนี่ยก็เป็นที่น่าสงสัยเหมือนกันเพราะว่า
ค่ะ
อายุมากกันพอสมควรนะครับเพราะอายุอยู่ระหว่าง 55 ถึง 72 ปีก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะอาจจะเกี่ยวข้องอะไรกับการวางระเบิดได้หรือไม่นะครับเพราะอายุมากพอสมควรครับวันนี้เจ้าหน้าที่ก็คุมตัวไปขออำนาจศาลทหารนะครับฝากขังเป็นครั้งแรกและพนักงานสอบสวนก็ได้ยื่นข้อคัดค้านนะครับการขอปล่อยตัวชั่วคราวทำให้ศาลอนุญาตนะครับตามที่ยื่นคำร้องมาเป็นเหตุให้ผู้ต้องหาทั้งหมดนะครับต้องถูกส่งเข้าเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานครคืนนี้เลยครับ
ค่ะ